สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาเปิดอกดูพระเครื่องของตำรวจท่องเที่ยวคนหนึ่งนะครับ พันตำรวจเอกก๋อย แต่ชื่อจริงนะครับผมจะให้ท่านแนะนำตัวเองนะครับเพราะผมพลาดมาตลอดอ่ะพี่พี่ก๋อย
ครับ
ชื่อจริงชื่ออะไรนามสกุล
สวัสดีครับเอ่อชื่อพันตำรวจเอกไทเลิศลือปือครับ
ลือปือเป็นคนที่ไหนพี่
เอ่อ เป็นคนจังหวัดจันทบุรีฮะ
ใช่
ลูกพระเจ้าตาก
ลูกพระเจ้าตาก ที่เราจะมาคุยถึงปาฏิหาริย์พระเครื่องหรือปาฏิหาริย์เกี่ยวกับชีวิตตั้งแต่รับราชการตำรวจมา
ครับ
มีไหม
มีฮะมี
เหตุเกิดยังไงพี่เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
คือส่วนตัวผมเนี่ยนะฮะ
ครับ
ครั้งแรกที่ไปบรรจุเป็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัตร
พี่ไปบนที่ไหนก่อนต้องต้องบนก่อนเอาพี่ไปบนขอใคร
เอ่อวัด วัดหลวงพ่อโสธรเลยฮะ
เออ
วัดหลวงพ่อโสธรนะ
ไปบนขอ
ใช่ครับแล้วก็ขอให้ได้ได้รับราชการนะ
ครับไข่กี่ใบ ไข่กี่ใบ
ก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าใบ
บนไข่เก้าร้อยเก้าสิบใบเพื่อให้ได้รับราชการ
ครับ
เพื่อให้สอบติดก่อนหรือไง
ครับครับใช่ครับในช่วงนั้นในช่วง
ครับผม อ่า
ก็อยากเป็น อยากเป็นตำรวจฮะ
ครับผม
อ่า ก็ไปขอท่านนะ
ครับ
แล้วก็ครั้งแรกก็ได้ไปบรรจุที่แปดริ้วเลยฮะที่ฉะเชิงเทรา
ครับผมที่บนเลย
อ่าใช่ครับ
ครับผม
ก็ครับที่มาที่ไปก็คือ หลังจากนั้นผมก็ เริ่มสายศรัทธาของหลวงพ่อโสธรมาเรื่อยๆแล้วที่คอคออยู่ทุกวันนี้
ครับ ในในโชว์ไหน
ก็เนี่ย
รุ่นไหน
รุ่นแปดสิบปีตำรวจ
อ๋อแปดสิบปีของตำรวจ
ที่ดังรุ่น
เคยนี่เคยแสดงปาฏิหาริย์นี่หลวงพ่อคูณมาปลุกเสกนะครับ
ครับ
อ่า
ครับ
เจ๋งตรงไหนเหรียญรุ่นนี้
อันนี้ก็ปาฏิหาริย์ที่ได้เจอมานะฮะ
ครับผม
วันนั้นก็เกิดอุบัติเหตุรถนะฮะ
ขับรถเร็ว
ตอนนั้นขับก็พอสมควรนะ
ครับผม
ตอนนั้นใช้เล็กซัสอยู่นะ
ครับผม
ปรากฏว่า กลางคืนดึกหน่อย
แถวไหน
แถวบางเสร่นะบางเสร่ตรงนั้นนะเป็นจุดที่จะเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากนะฮะเขาเรียกว่า
ครับ
มันจะมีเมื่อก่อนมันจะมีต้นเลียบ
อ่า
ต้นเลียบเลยบางเสร่ไปหน่อยซ้ายมือใหญ่ๆเลย
ครับ
แล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นทางลง
อ่า
ทางลงลง
ครับ
รถส่วนมากจะเกิดอุบัติเหตุในช่วงนี้เป็นส่วนใหญ่
ครับ
ผมก็โดนเหมือนกัน รถผมเนี่ย เบรกนะฮะแล้วก็เสียหลักตกไปในคูฮะ
ตกเลย
ตกไปในร่องกลางถนนเลยนะ
ครับผม
ความเร็วพอสมควร
ครับ
แต่เหมือนเหมือนว่ามีสติ ช่วงนั้นก็เหมือนเหมือนหลับหลับตื่นตื่นเหมือนกันนะ
ครับ
แต่ปรากฏว่ามันเหมือนรถเราเนี่ยมันเหมือนแบบทั้งที่มาเร็วมากนะแต่รถเราเรากลับกลับเหมือนค่อยๆลงไปนะ
ครับ ครับ
ค่อยๆลงไปในร่องร่องน้ำอ่ะร่องน้ำคือโหสุดยอดเลย
แขนหักไหมพี่หรือไม่เป็นไรเลย อ่า
ไม่อยากจะเชื่อเลยฮะ รถก็ไม่เป็นไรคนก็ไม่เป็นไรนะแต่รถก็ไปอยู่ในในร่องน้ำอย่างเงี้ย
ต้องยกขึ้นไม่มีรอยไม่ไม่บุบไม่บุบ
ต้อง คือ ไม่มีรอยเลยฮะ
ครับ
ผมก็พยายามจะขับขึ้นนะ
อ่ะ
มันก็ขึ้นไม่ได้เพราะปูนมันชันนะ
ครับผม
ปูนสภาพปูนมันก็ชัน
ครับ ครับ
ขึ้นไม่ได้ขึ้นยังไงก็ขึ้นไม่ได้ก็ต้องใช้รถมาลากขึ้นขึ้นขึ้น
ยก ครับผม
แต่พอขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่ารถไม่มีรอยเลยฮะพี่
ไม่ต้องไปไปเคาะไม่ต้องเข้าดู
ไม่ต้องเลยไม่ไม่มีร่องรอยความเสียหายเลย
ครับ
ผมก็แล้วผมก็ไม่เจ็บไม่
ครับครับ
ก็ก็ยังบอกโอ้โหเนี่ยเรานะเรามีของดีแล้วเราก็บูชาท่านตลอด
จากนั้นมีมีเหตุอื่นไหม
เหตุอื่นนะฮะก็
ไอ้พี่ตอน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 เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งไปขอที่ไหน
ก็ก็ยังยังที่เดิม
ไปไปบนที่เดียว
ที่เดิมฮะที่เดิม
ไข่เพิ่มขึ้นไหม
ก็เพิ่มขึ้นแถมแถมละครด้วยฮะ
เดี๋ยวก่อนไข่เพิ่มจาก เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเป็นเท่าไหร่
อ่า ก็ ไข่เท่าเดิมแถมละคร
แถมละครอีกโรงหนึ่ง
ละครวงใหญ่
วงใหญ่ด้วย
ใช่ครับ
นี่นะครับถ้าอยากได้เป็นมีประสบการณ์ขอบมาแล้ว
คือท่านหลวงพ่อ หลวงพ่อโสธรเนี่ยจะชอบ
ครับผม
ทุกคนที่รับราชการ แต่อย่าบอกว่าอย่าไปบนว่าขอให้ไม่ถูกทหารนะอย่างนี้ไม่ได้
โอ้ โดน
ขอให้เป็นใบดำอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
วัดนี้คือถ้าถ้าใครไปบนแบบนี้นะครับ
ไม่ชอบ นะไม่ชอบไม่ชอบ
วัดนี้ไม่เหมาะสำหรับแก้บนไม่ถูกทหาร
อ่า ไม่ถูกทหาร
ถูกทุกคนถ้าใครไปบนที่นี่
ไปได้ผัดหนึ่งแน่นอน
ครับผม
นะครับ
อ่ะพี่ตำแหน่งหน้าที่ทุกวันนี้พี่อยู่ใน ตำรวจท่องเที่ยวทำอะไร
ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอเล่าประวัตินิดนะ
ครับ
ก่อนที่จะมาเป็นตำรวจท่องเที่ยวผมก็จะอยู่ในโซนของจังหวัดชลบุรีตลอด
ครับ
เป็นชั้นประทวนมาก่อน
ครับ
เอออยู่โรงเรียนเขาน้อยนะเขาน้อยรุ่นยี่สิบหก
ครับผม ครับ
แล้วก็สอบนะสอบมาเรื่อยๆสอบมาเรื่อยๆจน
ครับ
เออเป็นนายตำรวจก็ยังอยู่ที่พัทยาเหมือนเดิมก็เลือกลงพัทยา
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อยู่ในโซนพัทยาสัตหีบภูตาหลวงมาตลอด
ครับ
เป็นสายพนักงานสอบสวน
ครับ
เป็นร้อยเวรเข้าเวรออกเวร
ครับ
แต่ที่ได้เป็นผู้กำกับมาเนี่ยเพราะว่าสอบเอานะสอบเลื่อนไหลเขาเรียกสอบเลื่อนไหลนะ
ครับ
จนเป็นผู้กำกับ
ครับ
แล้วก็เป็นผู้กำกับสอบสวนอยู่สามปี
ครับ
แล้วก็ สไลด์มาเป็นผู้กำกับท่องเที่ยวได้ปีนี้ปีที่สาม
เฮ้ยพี่พออยู่อยู่กองเก่ามันดูใหญ่มาอยู่นี่มันดูเล็กพี่รู้สึกไง มันเหมือนเป็นกองใหม่
อ๋อมันเป็นกองใหม่ใช่ใช่
อ่าอ่า
คือความรับผิดชอบของตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยมันน้อยกว่าตำรวจภูธร
ครับ
น้อยกว่าตำรวจภาคนะเพราะว่าตำรวจท่องเที่ยวเป็นหน่วยสนับสนุนเป็นส่วนใหญ่
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ได้รับได้รับงบประมาณจากกระทรวงท่องเที่ยวมา
ครับ
ในการบริหารจัดการ
ครับ
เราเนี่ยเป็นเหมือนมีมีพ่อกับแม่พ่อเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติแม่เป็นกระทรวงท่องเที่ยวนึกออกไหม
แห่งชาติ ครับ ครับ
เพราะเราเรา
ทำงานสองกระทรวง
ทำงานสองกระทรวงแต่ส่วนใหญ่เราจะอยู่กับกระทรวงท่องเที่ยว
ครับผม ครับผม
เป็นหลัก
ครับ โอเค พูดถึงพระของกรมของตำรวจท่องเที่ยวรุ่นแรกนิดนึงครับว่า
เราร่วมเราร่วม
พี่มีส่วนในการพิจารณาการแบบในการก่อสร้างยังไง
ครับก็เราเป็นคณะกรรมการนะเป็นชุดคณะ
ครับผม
พี่ประโยชน์มันเรียกว่าอะไรดี
กรรมการแล้วก็ ได้ศึกษาจนนะฮะว่าเราจะเอาแบบไหนยังไงก็ต้องทำงานเหนื่อยจากที่เราไม่เคยทำ
ครับ ครับ
มันก็ต้องมาเริ่มใหม่
ครับ
เราก็ได้ความรู้นะความรู้ไปในตัว
ครับ
ก็โดยท่านผู้บัญชาการนะฮะสุกุลเนี่ยท่านก็ดำรินะครับอยากจะมีพระประจำหน่วยใช่ไหม
ครับ ครับผม ครับ ทุกแห่งนะครับ ทุกทุกสอนอทุกสำนักงานตำรวจประจำภูธรภาคแต่ละภาคจะมีพระ
จะต้องมีจะต้องมีไว้ให้เพื่อประชาชนได้กราบไหว้นะ
ครับผม
ตำรวจได้กราบไหว้กัน
ครับ
สักการะบูชากันคือสถานที่ตั้งก็จะอยู่ด้านหน้าจะอยู่เข้ามาเป็นสร้างหอพระใหญ่นะฮะ
ครับผม ครับ
ขนาดสามสิบสองนิ้วอย่างที่ท่านรองโจ๊กพูดไป
ครับ
แล้วก็ จะมีพระทุกหน่วยจะต้องมีประจำอยู่
ประจำอยู่เลย
ในสถานีตำรวจท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
มีทั้งสิ้นสามสิบสองสถานี
สามสิบสองสถานี
จะต้องมีพระเนี่ยไปประจำนะครับ
ครับผม อ่ะจะมีพิธีการปลุกเสกวันที่หก
วันที่หกสิงหาที่จะถึงนี้นะฮะ
สิงหา ครับผม
ก็เชิญชวนนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปร่วมพิธีที่ที่วัดโพนะฮะ
ครับ ครับ
กรุงเทพมหานครนะ
ประมาณ สี่บ่ายสอง
พิธีจะเริ่มบ่ายสองเป็นต้นไป
ครับ
สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
มีมีพระเกจิที่ชื่อดังมาทุกองค์เลย
มีพระเกจิที่ดังมาถูกองค์มาทั่วประเทศไทยนะฮะ ซึ่งเป็นระดับสมเด็จเนี่ยสองสองรูปนะฮะสองรูปที่เหลือก็จะเป็นพระดังทั้งนั้นเลยนะ
ครับผม พี่ๆตอนเป็นตำรวจเนี่ยจะอยู่ในแต่ละที่เนี่ย มีพระพระดังเยอะไหม
ก็ก็เยอะนะ
แต่ละแต่ละที่แต่ที่เก็บไว้เยอะไหม
ก็พอมีบ้างแต่ว่าไม่ไม่ได้มีทุนสะสมมากนะแต่ว่าก็ของแท้เอาแล้วกันนะเอาที่เราเรารัก
พี่พอเป็นหรอ
ก็พอได้พอได้
นี่นะครับ ว่างๆก็ส่องพระกันบ้าง
ตัวนี้คือคือว่าพุทธคุณนะ
ครับผม
เราก็เชิญชวนนะครับใครที่อยากจะ มีไว้บูชาตอนนี้เรายังพอมีเหลืออยู่นะครับ
เข้าไปที่เบอร์หนึ่งหนึ่งห้าห้า
สอบถามสายตรงได้หนึ่งหนึ่งห้านะฮะ
ครับ
กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
ครับ
นะเป็นสายตรงของ call center นะครับ
ครับผม
หรือว่าท่านจะติดตามในเว็บไซต์ของตำรวจท่องเที่ยวนะครับก็ก็ได้นะครับมีรายละเอียดให้ทั้งหมด
ครับผม
ซึ่งมันมีจำนวนจำกัดจริงๆด้วยนะ
ครับพระพระชุดนี้สวยนะครับแล้วเก
มีน้อยทำน้อย ทำทำน้อยฮะแล้วจะจะไม่จะไม่ทำแล้วนะครับ
เกจิ เกจิเอ้ยไม่แน่
ก็คิดคิดว่า
อย่าพึ่ง
คิดคิดว่า
อาจจะทำในวาระสิบปียี่สิบ
ในวาระ
ยี่สิบปี
ซึ่งซึ่งไม่ได้ทำบ่อย
ครับผม
รับรองว่าไม่ทำบ่อยแน่นอน
อันนี้เป็นงานวาระแรกฉลองฉลอง
สถาครบรอบห้าปี
ห้าปีนะครับ
ของสำนักงาน กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
ครับผม ก็สอบถามรายละเอียดที่หนึ่งหนึ่งห้าห้านะครับ
ครับ
ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ